สวัสดีครับ พบกับช่องพังทองเงินช้างไทยวันนี้ครับ มาพบ กันอีกแล้วกับเพื่อนซี ลักกี้นะครับ มาพบ กับเพื่อนซีนะครับ ทองเงินน้องไอด้านะครับ ดูครับถ้าพบเจอกันจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> มั่วแล้ว
ไม่มาแล้วไว้
<laughs>
เยอะนี่เยอะ ยกนะ
พบเพื่อนซีแล้วนะครับทองเงินน้องไอด้าก็ พบป้าแสนรัก ลักกี้จะรัก ไอด้ามากๆเลยนะครับเหมือนกับทองเงินรักไอด้านะครับ <laughs> ดู
ไม่กินเลยบ่
อ้อนนะครับน้องไอด้าอ้อนอย่างเดียว
แล้วเยอะได้เลย
<laughs> นะ
ได้
ก็อยู่ในคนงาน
นี่มา โอ้ย
ดูครับน้องไอด้ามั่วแล้ว
นั่นนี่ไง เป็น เก็บเร็ว เก็บบนสูงบน
<laughs> เออทำงั้น
เดี๋ยวไป โอ้ กี่ที่ไหนวะกี่
ดาดาทำอะไรเนี่ย ดูน้องไอด้าเป็นไรครับดูดีใจครับดีใจ ได้พบ สองป้านะครับป้า สอง มาพบ มาเจอ
กี่ เนี่ย
ป้าลักกี้นะครับ
แล้วมาเคาะโดนนะ
<laughs> ไอด้าเป็นไรครับ มาดามา
ตะกวะตะกวะเลย
มา ไปไหนนั่นเฮ้ย
โอ้ย
เอ๊ะช่วยกันแย่ เออ เอานี่
โอ้ยมาแต่งเลย
เฮ้ยดาไปไหน
โอ้ย
ความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เฮ้ยตกตกโดน
เฮ้ยถอยดาว
เอ้า ลุงมันดู ที่ตกแล้ว
ดูครับ น้องไอด้านะครับเป็นไรเนาะน้องไอด้า อ่อนนะครับ
ลุงลุงลุง ลุง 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 ลุงลุง
เดี๋ยวซีจะมัดใช่ไหม
มันมักไม่เยอะ
อ่อนนะครับอ่อน
ให้มันหมดเลยบอก
ให้หมดเลย ได้มาได้มา
เอานี่
เกาะฝั่งนู้นมานี่เลย เกาะไปนู้นแล้วเกาะข้างหน้าไว้เกาะข้างหน้าไว้ มั่วเลยครับน้องไอด้า
ตั้งมาแล้ว
เจอสามเพื่อนซีนะครับ ลักกี้ทองเงินน้องไอด้านะครับลักกี้ก็จะรักน้องไอด้าเหมือนกับป้าทองเงินรักน้องไอด้าเลยนะครับเหมือนกัน ดูความอ้อนนะครับ น้องไอด้าอ้อน อันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับสามเชือกนะครับลักกี้ น้องไอด้าป้าทองเงินนะครับ
โอ้ เรื่อย
เหยียบเสียยางอยู่ลงมาดามมาดามมา <laughs> เดี๋ยวมั่วแล้วมั่ว
เอา
เกาะมา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน มานี่มานี่มาดามมาเออฮะ
เอา จะกลัว
เกาะอยู่เนี่ยลูก
เยอะสุดละเอาจริงเอา
ยกทีเดียวสองเลยครับ ให้น้องไอ้ด้ากินด้วย
ได้
เนี่ยปลา ลักกี้ครับ
แต่ขึ้น
เลย
ต้องให้
เอ๊ะ
ไอ้กันอยู่
สามเพื่อนสีนะครับปลาทองเงินน้องไอด้า ลักกี้นะครับจะรักกันมากเลยสามเชือกนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ